สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับช่องนางเอกฟินแลนด์อีกแล้วมื้อนี้นางกะพาพี่น้องมากินตำบักฮุงแกงเห็ดจ้ะแกงเห็ดเผิ้งแล้วก็ใส่เห็ดขอนนำแต่ว่าก่อนอื่นนางก็สิมาเข้าขอบคุณก่อน ขอบคุณ500ซับด้วยจ้ะนางได้ถึง500ซับมาครึ่งทางแล้วจ้ะแต่ว่านางก็ยังบ่มีโอกาสกลับคืนไปหาพี่น้องเบิดทุกคนนะจ้ะนาง ย้ายบ้านใหม่แล้วแต่ว่าก็จัดของยังบ่ได้แล้วดอกจ้ะนางกันช่วงนี้ก็เป็นตักหมากไม้เนาะจ้ะเนาะทางเมืองฟินแลนด์ทางโซนทางนี้เขาสิตักหมากไม้กันจ้ะนางก็เลยอยากได้เงินนำเพิ่นก็ไปตักหมากไม้แหน่ก็คือยังได้ถ่าย ป่าหมากไม้ให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะจ้ะได้ถ่ายเท่านั้นล่ะเพราะว่าหาลางหม่องหมากไม้ก็บ่มีแต่ว่ากัน คันมีก็บ่เป็นตาถ่ายจังซี่นะจ้ะนางก็เลยบ่ได้ถ่ายก็เลยถ่ายให้เบิ่งเท่านั้นแล้วมื้อนี้ นางก็ไปจ้ะไปแต่ว่า พี่เพิ่นมีธุระจ้ะพี่เพิ่นมีธุระ เพิ่นก็เลยกลับพากลับมาเที่ยงกลับมาเที่ยงนางก็ได้บ่หลายดอกจ้ะได้พอได้ใส่ล่ะจ้ะได้พอได้ไปตลาดมื้อนี้วันศุกร์นำนางก็เลยไปร้านคนดำจ้ะไปร้านคนดำนางก็ได้ผักนอกมานี่จ้ะได้ผักนอกได้บักเขือมามื้อนี้ผักมาบ่หลายจ้ะแล้วก็มีน้องเขาเจ้าฝากซื้อทุเรียน ก็บ่มีจ้ะทุเรียนบ่มาผักบ่มามื้อนี้ผักมาสองสามลังนึงจ้ะผักบ่หลาย นางก็ นี่จ้ะแกงหน่อไม้ ใส่ดอกไม้สองหน่อแล้วก็ใส่เห็ดขอนนี่จ้ะ เห็ดขอนเห็ดขอนสนแล้วก็มีเห็ดเผิ้งสี่ดอกจ้ะเห็ดเผิ้งสี่ดอกเห็ดเผิ้งหวานสี่ดอกนางก็บ่ได้ถ่ายนะจ้ะนางมาแล้วนางก็ฟ้าวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนางก็ไปร้านคนดำจ้ะแล้วเพิ่งกลับมาเนี่ยแหละจ้ะนางก็เลยว่าเออมื้อนี้ว่างแล้วนางก็เลยมาเฮ็ดคลิปนางก็ กราบขออภัยไว้ด้วยจ้ะคันนางยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมบ้านใดนางขอโอกาสจักนางขอเวลาจักมื้อสองมื้อกันจ้ะเพราะว่านางเว้ากับพี่เพิ่นว่านางจะไปตักเสาร์อาทิตย์นี้แล้วนางก็จะหยุดก่อนจ้ะเพราะว่านางบ่ได้เฮ็ด YouTube เลย สำหรับบ้านใดที่นางบ่ทันได้ไปอย่าฟ้าวน้อยใจเด้อจ้ะนางจะไปอยู่แต่ของนี่นางก็จัดยังบ่ทันได้เสร็จเบิดดอกจ้ะแต่ว่านางก็อยากได้เงิน มันมีโอกาสหานางก็เลยหาจังซี่นะจ้ะ มาจ้ะเฮามากินท่านนี่เว้าหลายละนางก็บ่ได้กินหลายมื้อแล้วจ้ะตั้งแต่เข้าป่ามาตั้งแต่ย้ายบ้านมาแต่คลิปนั้นบ่ได้กินอีกเลยจ้ะนี่ก็เพิ่งได้กิน จ้ะมากินเบียร์นำนาง เอาว่ามันเบียร์น้ำเก๊กฮวยจ้ะลืม แก้เมื่อยจ้ะ มื้อนี้เข้าป่าอากาศหนาวแล้วนะคะพี่น้อง ตอนออกบ้านไปนะมันสิมีอิหยังเขาเอิ้นนางก็บ่ฮู้จัก ไฟป้ายที่มันบอก อุณหภูมิจังซี่นะจ้ะ4องศาพุ่นนี่จ้ะหมากไม้นะ คันแม่นบ้านเฮาก็เป็นแม่คะนิ้งเนาะจ้ะเนาะหมากไม้แข็งแล้วตักลงไปดังโคเลกโคเลกแล้วจะเป็นน้ำแข็งแล้ว นางก็บ่เคยเห็น นางก็โอ้ยนางดีใจว่าซั่น นางบ่แม่นดีใจว่าอันใดได้เงินก็ดีใจอยู่แต่ว่านางมาอยู่นี่นางบ่เคยไปป่าไปหยังบ่เคยไปไกลบ่เคยฮู้หยังบ่เคยฮู้เคยเห็นจ้ะบัดนี้พี่เพิ่นมาเอิ้นน่ะจ้ะโอ้ยนางสะอ่อนว่าซั่น นางบ่เคยเห็นจังซี่นะบ่เคยไปตากปลาไก่บ่เคยไปค่ำไปมืดจังซี่นะจ้ะ ออกบ้านแต่เช้ากลับบ้านค่ำจังซี่นะ มาจ้า เห็ดผึ้งหวานดอกนี้คำนี้ให้พี่น้องนะจ้า แซ่บจ้ะ เห็ดขอนสนนางบ่ได้หมากไม้ดอกจ้ะนางไปเรียนมื้อเนี่ย นางไปเรียนนางกันไปหาเก็บเห็ดเนี่ยจ้ะ ได้เห็ดมาแกง เสียดายผักนอกจ้ะโอ้เสียดายผักบ่มากมื้อน่ะ มีแต่ผักนอกมันก็ผักมันคือผักเหลือแต่อาทิตย์ก่อน ดีนะนางข้างในบักฮุงไว้อยู่ คำโตๆยั่วๆจ้า ฝนก็ตกเพราะฝนจ้ะ ฝนก็ตกเพราะฝน นางเข้าไปในเมืองกลับขึ้นมาฝนตกจ้ะแล่นเข้าบ้าน อากาศเริ่มหนาวแล้วนี่จ้ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไปตักไม้ก็จะแม่นมันทรมานคักเด้อจะแม่นมันเมื่อยคัก นิ้วหน้าจนจังเบิดค่ะเนี่ย พวกนี้ จนงอลงกับบ่ได้ห้าเที่ยน่ะ มันมึนมันซ่าไปเบิดเลย นิ้วล็อกก็ยังเพิ่นว่าน่ะจ้ะ หลังนี่ว่าปานใดนางว่าน่ะเพราะว่ายามเฮาก้มเฮาก้มเฮาเมื่อยจ้ะเฮาก็คลานตักคลานหยังได้มันบ่คือมือเนาะ มือมันใช้มือตักตลอดอันเปลี่ยนอันอื่นบ่ได้เนาะ เปลี่ยนข้างซ้ายนางก็บ่ถนัดเพิ่นจ้ะ มาลาอาทิตย์ที่แล้วน่ะ แซ่บๆจ้ะพี่น้อง ไอ้ห่วยๆอยู่พุ่นน่ะ เบิ่งดูจากเห็ดขอนสนนี่น่ะ แซ่บอยู่จ้ะ คือเห็ดขอนขาวคนนี้ล่ะ สมมุติเอาว่าคือเห็ดขอนขาว แต่ว่ามันก็แซ่บอีหลีอยู่จ้ะโอ้ คันกินยามมันร้อนก็ได้เป่าอยู่แล้วจ้ะเนาะคันกินยามบ่ร้อนมันบ่แซ่บปานใด เห็ดขอนจ้ะเห็ดขอน นางไปเที่ยวมานี่จ้ะนางได้ซ้อนใหม่มา มาจ้ะมาแซ่บ มันไหนนางบ่ทันได้ไปอย่าฟ้าวน้อยอกน้อยใจเด้อจ้า นางขอเวลาจักมื้อสองมื้อ ตาไฟยังหัวกันตาไฟนี่ก็ยังบ่ได้ติดจ้ะพ่อใหญ่ยังบ่ได้ติดไฟเลยแล้วก็ฟ้าวไปเฮ็ดงานด้วยกัน ไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะ ให้บ้านเสร็จเรียบร้อยนางสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะ แต่ว่าบ้านนางติดป่าจ้ะ ตะกี้ยามนางถ่ายคลิปนางสิเหลียวทางนี้เนาะทางนี้สิเป็นหน้าต่างเป็นถนนเนาะวันนี้ได้เหลียวทางนี้ได้จ้ะ ทางนี้บ่เห็นแล้วบัดนี้นี่ แต่ว่าห้องนอนน่ะติดอยู่จ้ะห้องนอนติดหม้องจอดรถเหลียวเห็นรถอยู่ สบายจ้ะบ้านใหม่สะดวกสบายบ่ได้ย่างขึ้นบันได คือเที่ยงนั่งฝันยัง ความแซ่บมาแล้วจ้าความแซ่บของเรา อีกบ่โดนความแซ่บก็กลับขึ้นมาจ้ะพี่น้อง นางอยากแล้วนางบ่กินนั่นนางบ่เอาข้าวเลยจ้ะ นางไปมื้อที่นางถ่ายคลิปลงนะจ้ะ พอนางถ่ายคลิปแล้วบ่นางก็ร้องรำทำเพลงของนางไปตามภาษานาง แต่ว่านางบ่ถ่ายลงเพราะว่านางอัน อย่างมีลิขสิทธิ์จังเลย นางร้องรำทำเพลงอยู่ตามป่าตามดงแม่งก็ตอดปากนางจ้ะ ปากโปปากบวมเบิดมื้อนี้มันแก้มเดียวเนี่ย แต่มันยากข้างนอกสันดอก พี่เพิ่นที่ไปนำกันนะจ้ะ ข้างไหนเนาะข้างนี้จ้ะข้างขวา เพิง มันเพิงบ่จ้ะเพิงน้อยๆหั่นน่ะ โอ้ยตอดตาแล้วน่ะบวมเบิดจ้ะบวมลงมาเบิด ตาเราจนปิด ตาปิดนั้นเราก็ยังไปอยู่จ้ะ บวมตูบปกลงมา มันก็เห็นเครื่องมาจ้ะ แต่ว่านางใส่ตามมาใหม่นี่นางอายุน้อยกว่าหมู่แต่ว่านางบ่ได้เท่าเพิ่นนะจ้ะ นางตักไปนางเมื่อยนางก็คลาน นางตักไปนางหามออกมานางก็พ่นยา นางบ่ แต่ว่านางอยากไปซื่อๆจ้ะ นางยังมาคิดใส่ตะกี้เลย ตะกี้นางคือเฮ็ดเวียกโซทุกข์โซยากโซตายแท้ๆจ้ะนางว่า สมัยเฮ็ดก่อสร้างน่ะจ้ะ โอ้ย ทุกข์ยากอีหลี คือทรงเจ้าของแข็งแรง คือทรงบ่เป็นอีหยังเลย บัดหาเดี๋ยวนี้นางบ่ไหวแล้วจ้ะ นางอ้วนนำ นางอ้วนนำ นางก็เลยบ่ไหวแล้วจ้ะ มื้ออื่นพี่เพิ่นว่าบ่พาไปแต่เช้าว่าซั่น เพราะว่ามันอากาศเริ่มหนาวแล้ว ไปตักหมากไม้จั่งซี้จ้ะ มันก็เป็นหิมะ มันเป็นน้ำแข็งเนาะ มันเป็นน้ำค้างแข็ง แล้วไปที่นี่ มันละลายมา มันก็ติดแนวตักจั่งซี้จ้ะ มันก็ตักยาก พี่เพิ่นก็เลยว่า สวยๆยังค่อยไป จัก 2 โมง จักโมงหนึ่งค่อยไปจั่งซี้นะจ้ะ นางว่านางสิบ่ไปนำเพิ่น เพิ่นว่าไปซั่น กินข้าวป่านำกัน ไปกับไผว่านางว่า ได้เท่าใดก็เอา นางบ่ได้ซีเรียส เพราะว่าอยากไปรู้ไปเห็น มือนี่มุ่นเบิดจ้ะ มือมุ่นมือแตกเบิด เผ็ดคักจ้ะพี่น้อง ไปตักหมากไม้จั่งค่ะ กินข้าวแซ่บแซ่บ มันม่วนเนาะ มันม่วน มันเมื่อย มันก็กินจั่งซี้นะจ๊ะ นางน่ะ นางมาจากร้องจากลำ นางอยากร้อง อยากร้องอยากลำ นางก็ร้องขึ้นนำป่านำดงโลดจ้ะ นางบ่ได้หัวซาหยัง พี่เพิ่นก็บอกตัก ตัก ตัก นางเอกตัก นางเอกก็ตักไปแล้วนางเอกก็หนีจากเพิ่น มีผ้าปอกดวงหนึ่งเนาะ นางก็ตัดไม้ต้นสนหน่อย หาบ ได้หาบแล้วนางก็หาบร้องเพลงร้องลำไป บ่จักขายเกีย บ่จักขายมันล่ะจ้ะนาง นำป่านำดง เพิ่นก็คุมนางตัก นางก็บ่ได้สนใจนาง ไปอังรถเพิ่นซื่อๆ อยากมีหมู่ซื่อ มานี่แหละแฮ่งบ่มีหมู่เลยจ้ะนี่ ยามมื้อเช้าพี่เพิ่นก็มาฮับ อยู่คนละหม่อง พี่เพิ่นก็มาฮับ มาจากบ้านเพิ่น เพิ่นมาฮับนาง แล้วก็ไปฮับอีกพี่เจ้าของรถ ไปเปลี่ยนเอารถคันนั้นจ้ะ แล้วก็ค่อยไปป่า เฮ็ดจั่งซี้ บัดยามอัน มายามมื้อแลงก็อัน มาส่งนางก่อนจ้ะ ไปขายหมากไม้แล้วก็มาส่งนาง แล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเอารถเพิ่นคือเก่า นางลืมเว้า ราคาหมากไม้ หมากไม้อัน โลละ 1 ยูโรเด้อจ้ะ กิโลละ 1 ยูโร นางก็ได้มื้อละ 70 80 ไป มื้อนี้นางได้ 49 ยูโร 49 กิโล พี่ที่ไปนำกันน่ะ เพิ่นได้ 70 80 พุ้นน่ะจ้ะ มาไกลกันกับนางบ่ เบิ่งนางโลด แบกกะต่าถุงพาย เล่นอ้อมป่าอ้อมโคกนั่นล่ะ ไปตาไกลทางรถไฟเนาะ เดี๋ยวรถไฟก็แล่นไกลก็ฮ้องใส่รถไฟนาง เป็นบ้า เป็นบ้าอยู่เมืองนอก อยู่ไทยก็เป็นบ้าคือกันจ้ะ นางอยากกินแกงเห็ดแต่มันฮ้อนค่ะ แกงเห็ดฮ้อนๆ กับอันนี้มันเผ็ดแล้วเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง นางก็อยากมาเว้าทักทายกับพี่น้องซื่อนี่ล่ะจ้ะ เพราะว่านางก็บ่ได้เฮ็ดคลิปหลายมื้อเนาะ เฮ็ดคลิปแต่เข้าป่าเข้าดง เข้าป่าเข้าดงก็จักอันเป็นจั่งใดนะจ้ะ โอ้จ้ะ วางสิเล่มต่ออยู่ มันสิคลิปสิยาวโพดเนาะจ้ะเนาะ นางก็อยากให้พี่น้องอันฮู้ว่านางหายไปไสจั่งซี้นะ ฮอดยามเอาเงินเนาะจ้ะ นางก็เอานำเพิ่นก่อน มันก็บ่โดน เอายามตักหมากไม้เนี่ย ยามหิมะมันค่อยยาวเนาะ สำหรับคลิปนี้นางก็พาพี่น้องมากินแกงเห็ดผึ้งหวานแล้วก็ตำบักหุ่ง คุยกับผักหนอกเขานี่ล่ะจ้ะ น้ำแก้มเฮา น้ำรองคอ แก้เมื่อย ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อันขอบคุณอีกเทื่อ 500 ซับแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะที่บ่ถิ่มบ่ปานาง สำหรับคลิปนี้นางก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องนางเอกฟรีแลนซ์คือเก่าแม่นเด้อจ้า สวัสดีจ้า